ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหุ้นดาวโจนส์พิเศษและอเมริกาของอาจารย์นิวัฒน์ วันที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองห้าหกแปด แนวทางคืนนี้วิ่งรูดสองกับเก้า ฟันเก้า เจาะสองหก สองเจ็ด สองแปด เก้าห้า เก้าเจ็ด เก้าแปด ตัวเน้น เก้าหนึ่ง ชุดสามตัว ศูนย์สองสาม และ หกเก้าหนึ่ง ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย อาจารย์นิวัฒน์ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ